お空に注目。メリークリスマス、お兄ちゃん。よし、また成功だ。キコ、見てたか？努力の天才。照れるではないか。
โอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะ โอเคนะครับในคลิปนี้นะเราจะมาดูกาชาตัวละครใหม่เนาะ ซึ่งเป็นตัวละครของ Reno Christmas นั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Reno Christmas ก็ มาให้เปิดตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่นะ นี่นะ Reno Christmas นะเป็น Pick Up กาชาเนาะมาให้เปิดตั้งแต่วันที่ 16 เมษายนเนาะจนถึงวันที่ 25 เมษายนนะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่นะ 21 ใช่ไหม ก็มีเวลาให้เปิดอีก 4 วันเนาะโอเค ในกิจกรรมนี้นะในตู้นี้นะจะมี แคมเปญเปิดฟรีด้วยนะสำหรับตัวของ Reno Christmas เนาะให้เปิดฟรีได้ 130 roll นะ แต่ไม่แน่ใจว่าเปิดฟรีถึงวันไหนเนาะโอเค ประมาณนั้นนะผมเปิดไปแล้ว 50 roll เนาะ ก็เรียกได้ว่า เปิดเมื่อวานนะเพราะว่าเมื่อวานมี clan battle เนาะก็ต้องเข้ามานะปกติผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าเกมนะเพราะงานค่อนข้างยุ่งเนาะโอเค ก็เรามาดูข้อมูลของตัวละครนะ Reno Christmas กันเลยดีกว่าเนาะ สำหรับตัวของ Reno Christmas นะ Reno Christmas เป็นตัวละครโจมตีกายภาพนะที่อยู่แถวหลังเนาะเป็นตัวใช้ธนูนั่นเองนะครับมี skill buff เนาะที่สามารถ buff ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะโอเคเรามาดู Union Burst กันดีกว่านะ Christmas Stardust เนาะ skill นี้จะเพิ่ม critical กายภาพนะสูง แล้วก็ทำ damage กายภาพให้กับศัตรูทุกตัวในระยะเนาะ หากติด critical นะ skill นี้จะทำ damage เพิ่มเป็น 3 เท่าเนาะ damage กายภาพจะอยู่ที่43,014 หน่วยให้กับทุกตัวในขอบเขตเนาะแล้วก็ได้เพิ่ม critical กายภาพอีก 150 หน่วยเนาะ ก็ถือว่าเป็นUnion Burst แบบ multi target เนาะก็เหมือนริโนร่างแรกนะskill แรกนะBlessing Reed เนาะ skill นี้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะแล้วก็ critical กายภาพนะครับ ให้กับเพื่อนทั้งหมดที่อยู่ในระยะเนาะโดยมีตัวเองเป็นศูนย์กลางเนาะ โอเคพลังโจมตีกายภาพที่จะเพิ่มขึ้นก็คือ 2,210 หน่วยเนาะ critical กายภาพอีก 50 หน่วยนะBuff ของ Union Burst เนี่ยเป็น buff แบบ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น buff แบบไม่จำกัดเวลานะ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะโอเค อันนี้ก็น่าจะด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดโอเค skill ที่ 2 นะ Jingle Arrow เนาะ skill นี้จะทำ damage กายภาพนะให้กับศัตรูทั้งหมดในระยะด้านหน้าเนาะแล้วก็ลดพลังป้องกันกายภาพลงเล็กน้อยนะ แล้วก็ ปริมาณการลดพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนศัตรูที่อยู่ในระยะเนาะสูงสุดก็คือ 4 ครั้งหาก skill นี้ติด critical ก็จะทำ damage เพิ่มจาก 2 เท่าเป็น 3 เท่าเนาะ ก็ damage จะอยู่ที่12,589 หน่วยเนาะแล้วก็ลดพลังป้องกันกายภาพที่อยู่ ให้กับศัตรูที่โดนนะอีก 34 หน่วยเนาะแล้วก็ยิ่งมีศัตรูเยอะก็จะยิ่งลดเกราะป้องกันกายภาพได้เยอะขึ้นด้วยเนาะ ต่อไปนะสำหรับ skill passive เนาะ Christmas Approach เนาะ skill นี้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพให้กับตัวรีโนเองอีก 3,315 หน่วยเนาะ สำหรับตัวของรีโนคริสต์มาสนะสำหรับผมคิดว่าน้องยังไม่ได้เก่งมากเนาะด้วย ลดเกราะกายภาพที่น้อยเกินไปนะ แล้วก็ damage ที่อาจจะไม่ได้ดู หวือหวาอะไรมากเนาะแล้วก็เป็นตัว multi-target ด้วยนะ ด้วยความที่เป็นตัว multi-target อะ บอสที่ใช้ได้ใน clan battle มันก็จะน้อยลงไปด้วยเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาไปลง พวกด่านหรือว่าหอคอยลูน่าก็น่าจะยังแรงไม่พอนะ เพราะว่า ช่วงหลังด่านหลังๆ มารู้สึกมันค่อนข้างอึดเลยนะ ก็ประมาณนั้นเนาะ ส่วน skill buff นี่ก็ต้องใช้เวลานะ กว่าจะ buff ได้เยอะๆ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยเนาะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราต้องให้ buff เนี่ย2,000 กว่าเนี่ย stack ขึ้นไปเรื่อยๆนะ คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น buff แบบไม่จำกัดเวลานะถ้าเท่าที่ผมดูข้อมูลมาเนาะ ทำให้ตัวของ Reno Christmas ยังไม่ตอบโจทย์เนาะเพราะว่าผมคิดว่ายังมีตัวอื่นที่ทำ damage ได้ดีกว่าตัวของ Reno Christmas อยู่เนาะตัวเก่าๆอย่างเงี้ยที่เป็นตัว damage กายภาพนะทั้งตัวของเรปรินเซสเนาะหรือว่า อย่าง ฮัตสึเนะ กับชิโอริเองก็น่าจะทำ damage ได้เยอะกว่าเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าวง buff skill เนี่ยที่ buff ให้ทุกคนเนี่ยมันค่อนข้างแคบเนาะ ตัวที่จะได้ผลจาก skill buff นี้มีค่อนข้างน้อยนะ หมายถึงว่าพวกตัว multi-target เนาะก็จะส่วนใหญ่ก็จะเอามาลงกับทีมของ ฮัตสึเนะ and ชิโอริมากกว่านะ เพราะงั้นตัวของรีโน่เนี่ย ถ้าให้พูดก็คือยังไม่จำเป็นเนาะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะถ้าสมมุติว่าใคร ที่คิดจะเปิด เพราะว่าเอามาใช้งานผมคิดว่ายังไม่คุ้มเนาะแต่ว่ามีอีเวนต์เปิดฟรีเนาะแต่สำหรับใครที่เปิดเพราะอวยน้องสาวก็เอาเลยครับ อันนี้เชียร์นะ โอเค ผมเปิดไป 50 แล้วเนาะแล้วก็มีฟรีอีกหนึ่งใบเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเปิดจากฟรีนะ เพิ่มอีก 20 roll ก็เป็น 30 roll เนาะเพราะงั้นไปแล้วก็ตัวของรีโนเป็นตัวธรรมดาด้วยเนาะเพราะงั้นสามารถหลุด rate ได้จากตู้อื่นนะเพราะงั้นก็คือสำหรับใครที่ไม่มีเพชรนะ ก็รอตู้อื่นก็ได้เนาะโอเค ไป 10 roll แรกนะ เราไปกันเลยดีกว่า เราจะได้ใบรุ้งไหม
素敵な仲間が増え
ปุ๊บเอ้ยโอ้ใบรุ้งใบที่2อ้อลืมไปนะครับตอนนี้มี3ดาวคูณ2ด้วยเนาะก็จาก 3% เป็น 6% เนาะ ก็จะมีโอกาสได้ตัวละคร3ดาวเยอะขึ้นนะตัวต่อไปมาเฮ้ย ได้เลยเหรอ เอาว่ะไม่เสียเพชรแล้ว
妹にはお兄ちゃんとクリスマスを過ごす権利があるんです。
น่ารักจริงๆเลยนะ โอเคผมก็เป็นหนึ่งในกองวยของริโนะนะแต่ว่า ตู้ต่อไปมันสำคัญจริงๆคือถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากเสียเพชรเยอะเนาะแล้วน้องก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังนะ เรียกได้ว่าตอนนี้ผมมีริโนะครบทั้ง3ร่างเลยนะครับเดี๋ยว
よし、
เราเอามาตั้งเป็นภาพหน้าจอกันดีกว่า
また成功だ。キコ、見てたか？
โอเคตัวของริโนะ
努力の天才。
น่าจะอยู่โซนนี้ป่ะ
照れるではないか。
ไม่แน่ใจน่าจะอยู่โซนนี้นะ นี่ไงริโนะนี่ผมมีริโนะครบทั้ง3ร่างนะเรียกว่า อวยที่แท้ทรูนะ
クリスマスのお兄ちゃんは妹の私が独り占めです。お兄ちゃんも私のこと独り占めしちゃってください。
น่ารักมากนะน่ารักสุดๆไปเลยนะฮะเรียกได้ว่าแบบโอ้ใจละลายเนาะ พี่จ๋านะ ก็โอเคนะครับก็ได้แล้วนะสำหรับตัวของริโนะคริสต์มาสเนาะก็ตู้ต่อไปนะครับเป็นตู้ Princess Fest เนาะถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็นตู้ Princess Fest ของ มิโซกิมิมิแล้วก็เกียวกะนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาถลุงเพชรกันในตู้นั้นแน่นอนนะครับไม่เหลือแน่ๆนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย